การสร้างวิชชั่นบอร์ดของตัวเอง ถ้าลองค้นข้อมูลออนไลน์ เราจะพบสารพัดวิธีสร้างวิชชั่นบอร์ด ไม่มีอะไรถูกหรือผิด เราสามารถสร้างวิชชั่นบอร์ดอย่างไรก็ได้ตามที่ต้องการ ตราบใดที่เราสร้างบางอย่างที่ช่วยให้นึกภาพชีวิตที่ต้องการใช้จิตดลบันดาลให้เป็นจริงได้ดีที่สุด เราอาจเลือกออกแบบวิชชั่นบอร์ดตามสไตล์ของตัวเอง หรือทำตามวิธีของฉันดังต่อไปนี้ หนึ่ง สร้างบรรยากาศ จุดเทียนสักสองสามเล่ม เปิดเพลงฟังสบายๆ และสร้างบริบทแวดล้อมที่เงียบสงบสำหรับการทำสมาธิ ให้การทำวิชชั่นบอร์ดเป็นกิจกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เราเพลิดเพลินและดื่มด่ำได้ สอง เลือกสื่อ ใช้กระดาษหรือการ์ดแผ่นใหญ่ และเลือกว่าอยากเขียนเป้าหมายต่างๆ ด้วยปากกาหลากสี อาจเขียนเป็นข้อๆ หรือเขียนบรรยายก็ได้ หรือจะใช้ภาพแทน วาดเอง หรือตัดภาพ หรือคำที่สะท้อนสิ่งที่เราต้องการดึงดูดเข้ามาในชีวิต จากนิตยสาร หรือหนังสือพิมพ์ เลือกอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าดีที่สุด จำไว้แค่ว่าให้เราสนุกกับมัน สาม กำหนดกรอบเวลา ด้านบนสุดของแผ่นกระดาษ เขียนวันเวลาที่เราอยากใช้จิตดลบันดาล ให้สิ่งที่อยู่ในวิชชั่นบอร์ดกลายเป็นจริง เราอาจทำวิชชั่นบอร์ดที่มีกรอบเวลา หก เดือน หนึ่ง ปี หรือกระทั่ง ห้า ปีก็ได้ โดยส่วนตัวแล้ว ฉันชอบทำหมดทั้งสามแบบ บางครั้งฉันรู้สึกว่าคนเราอาจไม่รู้และนึกภาพไม่ออกจริงๆว่าอยากให้ชีวิตเป็นอย่างไรในอีกหนึ่งปีข้างหน้า แต่อาจรู้สึกว่าการนึกภาพชีวิตของตัวเองในอีกห้าปีข้างหน้าทำได้ง่ายกว่า หรือกลับกัน ดังนั้นถ้ารู้สึกติดติดขัดขัดให้จำไว้ว่าเราสามารถเลือกระยะเวลาที่แตกต่างได้ สี่ ลงมือทำ ก่อนเริ่มใส่อะไรต่ออะไรลงในวิชชั่นบอร์ด อย่าลืมดูว่าเราใส่ความรู้สึกของตัวตนในอนาคตลงไปหรือยัง ลองหยุดสักพัก สูดหายใจลึกๆ สักสองสามครั้ง และวาดภาพตัวเองในอีกหกเดือน หนึ่งปี หรือห้าปีจากนี้ออกมา สร้างภาพที่ชัดเจนแจ่มแจ้งในสมองขณะถามตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้ ฉันรู้สึกอย่างไรภายในตัวเอง ความสัมพันธ์รอบตัวฉันเป็นอย่างไร ฉันอยู่ในบ้านแบบไหน ฉันทำอาชีพอะไร ฉันภูมิใจกับอะไรที่สุด ฉันอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ฉันอยากเก็บอะไรไว้เหมือนเดิม ขณะตอบคำถามเหล่านี้ ปล่อยให้ตัวเองมีอิสระอย่างเต็มที่ในความฝัน ความปรารถนา และความต้องการต่างๆ อย่าให้ความกลัวยื้อยุดฉุดดึงจินตนาการของเรา แต่ให้เปิดใจมองไปยังสถานที่ที่เราปรารถนาจะไปให้ถึง ปล่อยให้ตัวตนในอนาคตของเราได้มีชีวิตอย่างแท้จริง ขณะที่เราดำดิ่งลงในภาพฝันนั้น ห้า แยกชีวิตออกเป็นส่วนๆ แบ่งวิชชั่นบอร์ดของเราออกเป็นหกส่วนดังนี้ การพัฒนาส่วนตัว เช่น การเติบโตของตัวเอง สิ่งที่เราปรารถนาจะรู้สึกกับตนเอง ความรักและความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน เพื่อนและครอบครัว บ้านที่อยู่ งานอดิเรก สิ่งบันเทิง หมายเหตุ ขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ก็ได้ ส่วนตัวฉันชอบทำ เพราะมันช่วยให้ฉันเข้าใจกระจ่างชัดว่า ตัวเองต้องการอะไรในทุกด้านของชีวิต แทนที่จะสนใจเพียงด้านใดด้านหนึ่ง หก ออกแบบชีวิต สำหรับแต่ละส่วน ให้เขียนทุกสิ่งที่เราอยากใช้จิตดลบันดาลลงไป ถ้าเราใช้ภาพตัดแปะ เช่น ภาพบ้านในฝัน ให้นำไปติดในวิชชั่นบอร์ด ฉันจะพยายามใส่อย่างน้อย สาม อย่างไว้ในแต่ละส่วน แต่ไม่มีข้อจำกัดว่าเราจะใส่อะไรมากน้อยเท่าใดบนวิชชั่นบอร์ดของเรา เจ็ด เก็บไว้ให้ดี หลังจากทำวิชชั่นบอร์ดเสร็จแล้ว ให้นำไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัย และตั้งเวลาให้กลับมาดูมันอีกครั้ง ณ วันที่เราเขียนไว้บนหัวกระดาษ ขณะที่เราเริ่มใช้จิตดลบันดาลสิ่งต่างๆ ในวิชชั่นบอร์ดให้เป็นจริง และเริ่มโอบรับตัวตนที่เราปรารถนาจะเป็นมาโดยตลอด ความปรารถนาหรือเป้าหมายของเราอาจเปลี่ยนแปลงหรือขยายตัวออกไป เพราะเมื่อเราเติบโตขึ้น ความฝันของเราจะเติบโตตามไปด้วย ปล่อยตัวตามสบายและยืดหยุ่นกับการนึกภาพอย่างเต็มที่ เราสามารถกลับไปเพิ่มเติมอะไรบางอย่างในวิชชั่นบอร์ด หรือลบอะไรทิ้งได้ตามสบาย จำไว้ว่าเราคือนักออกแบบ ภัณฑารักษ์ และสถาปนิกประจำชีวิตของเรา และเรามีพลังที่จะปรับเปลี่ยนและสั่งการว่าเราอยากให้มันเป็นอย่างไรได้เสมอ การรู้ว่าเราต้องการสิ่งใดคือขั้นตอนแรกในกระบวนการจิตดลบันดาลทั้งหมด แต่ก่อนจะขยับไปสู่ขั้นตอนต่อๆไป ฉันอยากให้ทุกคนจดจำไว้อย่างหนึ่งว่า เพื่อที่จะทำความเข้าใจตัวตนที่เราปรารถนาจะเป็นอย่างแท้จริง และเริ่มการเดินทางไปสู่ตัวตนที่ทรงพลังที่สุดของเรา เราต้องปล่อยวางตัวตนที่เราเคยเป็น และตัวตนที่เราคิดว่าควรจะเป็นก่อน อดีตของเรามีส่วนรับผิดชอบต่อตัวตนปัจจุบันมาก พอๆกับเหนี่ยวรั้งเราจากจุดหมายที่เราต้องการไปให้ถึง หลายคนมีสมมุติฐานในจิตใต้สำนึกว่า ตัวเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ กี่ครั้งกี่หนที่เราเคยได้ยิน หรือเคยพูดประโยคเช่น จุดของเสือดาวไม่เคยเปลี่ยน สุภาษิตนี้มีความหมายตรงตัวว่า คนเราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ หรือกี่ครั้งกี่หนที่เราพูดอะไรทำนอง ฉันก็เป็นแบบนี้มาตลอด หรือนั่นก็คือสิ่งที่ฉันเป็นไงล่ะ คำพูดเหล่านี้อาจดูเหมือนคำพูดธรรมดาที่ไม่มีพิษภัยอะไร แต่มันสนับสนุนความเชื่อลึกๆว่า เรามีตัวตนได้เพียงแบบเดียวเท่านั้น นี่ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจในความสามารถของเราที่จะกลายเปลี่ยน วิวัฒน์และเติบโต ซึ่งรังแต่จะเหนี่ยวรั้งเราจากการทำเช่นนั้น แต่การเปลี่ยนแปลงไม่เพียงเป็นไปได้ ยังเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย ตัวตนที่เราเคยเป็นเมื่อวาน ไม่ใช่ตัวตนที่เราเป็นในวันนี้ หรือตัวตนที่เราจะเป็นในวันพรุ่ง ดังนั้น ขณะที่เราก้าวต่อไปบนเส้นทางจิตดลบันดาล ระหว่างอ่านหนังสือเล่มนี้ และหลังจากอ่านจบแล้ว ฉันขอสนับสนุนให้ทุกคนเคารพในการเปลี่ยนแปลงรายวันของตัวเอง ทุกเช้าวันใหม่ เคารพตัวตนที่เราเป็น และตัวตนที่เราปรารถนาจะเป็น โดยไม่ถูกจำกัดจากอดีต เป็นธรรมดาที่เราจะรู้สึกไม่เหมือนเดิม เป็นธรรมดาที่เราจะอยากได้อะไรต่างไปจากเดิม และเป็นธรรมดาที่เราจะกลายเป็นคนใหม่ โอบรับมัน และยอมรับให้เวทมนต์แห่งจิตดลบันดาล ขับเคลื่อนเราสู่การกลายเป็นตัวตนที่สูงส่งที่สุดของตัวเอง ทุกวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้น เราลุกขึ้นมาเป็นคนใหม่ เมื่อเราก้าวสู่เส้นทางจิตดลบันดาล ให้เราใช้เวลาพิจารณาให้ถี่ถ้วน ถึงสิ่งที่เราปรารถนาให้จักรวาลมอบให้ ครุ่นคิดว่าทำไมเราจึงต้องการสิ่งนั้น และเรารู้สึกอย่างไรเมื่อได้สิ่งนั้นมาครอง ระบุภาพฝันต่างๆ เฉพาะเจาะจงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และหากยังนึกภาพ สิ่งที่ต้องการไม่ออก ให้สร้างความรู้สึกขึ้นแทน ฝึกตนเองให้ดำดิ่งในการนึกภาพตัวตนในอนาคตเป็นประจำ ยอมให้ความรู้สึกนั้นเปลี่ยนไวฟ์ของเราได้โดยฉับพลัน ขณะเดียวกันก็สั่งการให้สมองขับเคลื่อนเราไปสู่การเอื้อมคว้าเป้าหมายนั้น จากนั้นก็สนุกกับความฝัน สร้างวิชชั่นบอร์ดที่เป็นตัวแทนชีวิตที่ดีที่สุดของเรา และยอมให้มันกลายเป็นความจริงในชีวิตของเรา ขณะที่ก้าวต่อไปตามขั้นตอนสู่จิตดลบันดาลทั้งเจ็ดข้อของฉัน